โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกกิจจันจา สุตุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน อยู่ความร้อนไม่อาจทนความร้อนของไฟไฟจะลุกและจะร้อนเพียงใดจงไทยร่วมตรงนี้คือหมดเรื่องสุขรับความสำราญเจอกับ นั้นมาเล่นแล้วกองไฟเจอกับฉันนั้นมา มาทำอะไรกันจ๊ะ โอ้เก่งมากๆเลย เล่นรอบกอง พระประสงค์ไทย รองสถิต หัว มหาวชิราลงกรณ์วิทยาตัด เมืองเออ พวงมาลัยพวงนี้จะเออเออจากดวงใจเอาพวงมาลัยพวงนี้จะเออจากดวงใจของลูกเสือเนตรนารี เอาเวียจากขวาไปซ้ายจะเออได้สามรอบ แด่ท่าน ประธานเลยเอ้ยโอ้ ละนายโอ้ละนายลอยเออ เออคนหัวใจแล้วร้อนถ้าสุขเผาผลาญแหลกลานหมดลาน เราชนชั้นเราตัวไทยชาวไทยคงมัน สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าเราวิชาติไทย ชาติไทย บางละจันนาจำให้มา
เสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทอง
ฉันคอยมองจ้อง หาเรื่องอะไร
วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการแรกก็คือโครงการหญ้าแฝก โครงการหญ้าแฝกเนี่ยเป็นโครงการที่จะช่วยป้องกันการ
อย่างไรเอ่ยเออเออยังไงเอ่ยคนกระจายไปนะแล้วน้อง
โอ้ยวิ่งไม่เป็นแถวเลยอะเฮ้ย ตอนตื่นกี่โมงครับวันนี้ ถามอยู่ตื่นกี่โมง
อ๋อตีห้า
นอนหลับไหม เสียงดังไหม นอนเมื่อคืนนอนกี่โมง
นอนประมาณ ห้าทุ่มกว่าๆค่ะ
แล้วนอนหลับฝันดีไหม
ดีค่ะมีคนถีบด้วย
แล้วตื่นกี่โมงครับ
ตื่น ตีห้า
วันนี้วิ่งไปกี่รอบแล้ว สองรอบ สนุกไหม
ซ้ายเท้าขวาแขนขวานะครับเข้าขามันจะเข้านี้ เออมันใส่กางเกงมันใส่กางเกงลิงอ่ะนะครับ กันโป้กันโป้ โอ้ใส่หมวกกันน็อก ด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างดูตัวอย่างจะครู เอาใจกับร่างกายนะครับ ต้องบวกกัน เอาหัวหน้ากองสี่กองทั้งหมดลุก ลุก ลุกเลยครับลุกเลยโดนไปหาครูเลยครับ เอาป้ายกับผ้าพันคอฝากเพื่อนไว้ เอาเสื้อแขนยาวออกให้เหลือเสื้อตัวเดียว ดูการปีนของครูนะครับเห็นไหมครับครูก็ตัวแนบหอนะครับเท้าไปมือไปนะครับ เท้าไปมือไปแนบหอในตัวแนบหอในตัวแนบหอหน่อย ลงไปเท้าไปนะครับ เดี๋ยวไปทะเลไม่ทันผู้ขอแค่ผู้ชายทั้งกองในของผู้ชายหกคนพอเข้าใจไหม เออเดี๋ยวถ้ามากกว่านั้นเดี๋ยวเป๋าจุกเอา เอาผู้หญิง
ตาย
กองเลยขอหกคน
เฮ้ยอาร์มจับดีๆอาร์ม
ยกมือเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราต้องคนเข้าหัวหน้าหมู่เนี่ยเป็นหลัก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อาร์มเหยียบด้วยกันอาร์ม ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดอาร์มสุดยอด โอ้ โอ้สุดยอดว่ะ โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยอาร์มเว้ย สุดยอดสุดยอดเลย เยี่ยวไหลเยี่ยวไหล ทำอะไรวันนี้ทำอะไรครับวันนี้
ขายถั่ว วันนี้ก็ปีนอันนั้นแหละค่ะ ปีนผาอ๋อใช่
ปีนผาจำลองคิดว่าจะทำได้ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะเพราะว่าหนูจะไม่เล่น
แล้วเข้าบูดล่ะทำได้ไหม
ไม่น่าจะได้ค่ะ
อืมไม่
เจ็บขามากค่ะ
เพราะว่าหนูปวดเมื่อยร่างกายแล้วหนูก็ล้มด้วยค่ะครู
ไหนครับ เขาอ้าง
จริงๆครูหนูไม่มีกำลัง
ไอ้ถีบจับเชือกถีบนะไอ้นะ เออถีบเลยยันย่อเข่ายัน ยัน เออโอ้โหตอนสุดท้ายดูดี
ก็นั่นแหละ
ส่งตัวแทนมาหนึ่งเดียวเลยนะครับ คณะอาจารย์นะฮะส่งอาจารย์อาร์ตขึ้นไปแล้วนะฮะ
อาจารย์อาร์ต
แหมเป็นธรรมะแมงมากนะครับอาจารย์เอาไปมือไปอาจารย์โอเค
โยขาซะ
พับเข่านะครับจับให้แน่นนะครับอาจารย์ทีบโอเคสวยท่าดีท่าดีท่าดีสุดยอด นี่ท่าดีจริงๆสุดยอด
ชุบแป้งไงนะ อะไรชุบแป้งไหม ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย ทะเลทะเลอะไร เป็นไงสนุกไหมวันนี้สนุกไหม โอเค เดี๋ยวสัมภาษณ์ใหม่
ใครเร็วสุด ได้ห้าสิบคะแนน ใครได้น้ำมากสุดได้ห้าสิบคะแนน นะครับแล้วก็ที่
โอ้ <laughs>
สีเขียวสีเขียว สีเขียว สีเขียวหนึ่ง เขียวหนึ่ง เขียวหนึ่งเขียวหนึ่ง เขียวหนึ่ง เหลืองสองเหลืองสอง